ครับผมนายรัตนพลกิจไรชื่อเล่นชื่อว่าน้องรัตตี้ครับสำหรับบทบาทในสถาบันพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนก็คือการสันทนาการครับสำหรับหน้าที่ในการสันทนาการของน้องรัตนะครับก็คือการแบ่งกลุ่มนะครับการแบ่งกลุ่มนะครับ กิจกรรมสันทนาการแบบแบ่งกลุ่มนะครับของน้องรัฐนะครับก็ทำเป็นสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคลกิจกรรมแบบเคลื่อนไหวทำให้สนุกมากยิ่งขึ้นหลังจากที่ละลายพฤติกรรมรู้จักเพื่อนข้างๆไปแล้วทีนี้เราจะมาทำกิจกรรมแบบกลุ่มซึ่งมีหัวหน้าทีมแล้วก็มีสมาชิกในทีมร่วมทำกิจกรรมไปด้วยทำให้ทุกคนรู้จักกันมากขึ้นครับแล้วก็เสร็จจากกิจกรรมแบ่งกลุ่มก็จะส่งต่อให้กับวิทยากรท่านอื่น เพื่อให้ความรู้ต่างๆในช่วงบ่ายนะครับเราก็จะมีกิจกรรม Walk Rally ซึ่งกิจกรรม Walk Rally ของเรานะครับก็จะทำช่วยกันทำฐานกิจกรรมช่วยกัน ฐานกิจกรรม Walk Rally ของเรานะครับก็จะแทรกความรู้แทรกคติสอนใจต่างๆเข้าไปด้วยครับสุดท้ายนี้นะครับขอฝากทุกท่านนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์หรือสามารถติดตามผลงานของทีมวิทยากรได้ที่เพจสถาบันพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนครับ ขอบคุณครับ